นั้นอย่าลืมดูเรื่องของน้ำหนัก
ครับ
นะครับ
อืมอืมระยะกลางนี่ก็เอ่อความหมายอาจจะสัดส่วนลงทุนในหุ้นอาจจะลดลงอาจจะเพิ่มน้ำหนักในพวกเอ่ออะไรที่มันชัวร์มากขึ้นหน่อยเสี่ยงน้อยลงหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับครับก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตราสารหนี้นะครับ
อืม อ่า
หลังๆมานี้เราก็จะเห็นพวกหุ้นกู้ของธนาคารใช่ไหมครับ
อืมฮึ
สี่ปีห้าปีนะครับ ก็ตัวนี้เอามาใช้ช่วยได้นะครับ
อืมอืม
ก็จะมีหุ้นกู้หลายธนาคารที่ออกมาเป็นขั้นบันไดด้วยซ้ำไป
อืมอืม
พวกโภคภัณฑ์ต่างๆเป็นยังไงบ้างคะคุณเรืองวิทย์ทองคำอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับแต่อย่างอย่างที่ที่เรียนไว้คือว่า
ค่ะ
สัดส่วนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เยอะเท่ากับหุ้นนะครับคือคือข้อแตกต่างระหว่างสินค้าโภคภัณฑ์กับหุ้นก็คือว่าหุ้นเนี่ย
อืม
มันมีการจ่ายเงินปันผล
อ่าฮะ
อ่า
นะครับถ้าส่วนใหญ่นะครับแต่ตัวตัวโภคภัณฑ์มันงอกไม่ได้ไง
อืม
นะครับทองคำ หรือสินค้าทางการเกษตรอะไรก็ตามนี่มันงอกในตัวมันเองไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับราคา ของมันตัวเดียวเท่านั้นเอง
อืมอืม
นะครับว่าราคาจะไปขนาดไหนครับ
ครับอืมส่วนระยะสั้นนี่ก็เป็นอะไรที่ต้องชัวร์หน่อยใช่ไหมฮะ ก็อืมเพราะว่าเราเราคงเป้าหมายเราคงไม่อยากให้เป้าหมายเราวืด
ครับ
อืมอืม
ไป
ใช
เพราะฉะนั้นก็ต้องลงทุนในอะไรที่มันชัวร์ๆว่า
่
ลงไปแล้วต้นยังอยู่แน่ๆ
ค่ะ
ผลตอบแทนอาจจะต่ำหน่อยก็ไม่กระไรนะฮะ
ครับ ครับครับ
อืม
พวกตราสารหนี้อะไรพวกเนี้ยได้ใช่ไหมคะ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็คงจะเน้นเน้นเน้นทางด้านผู้ตราสารหรือเงินฝากธนาคารเนี่ยก็ไม่น่าจะน้อยกว่า
พันธบัตร
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับรวมกันแล้วคือเอาเอาให้ชัวร์เอาให้ได้อะว่า
อืม อืม
จะนะฮะจะไปดาวรถเอ่ยจะไปหมั่นสาวนะฮะ เอ่อผมจะไปโอลิมปิกเนี่ยอ่าอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ ผมก็ต้องมั่นใจว่าผมได้ไปไม่งั้นก็ไปไม่ได้ก็ดูทีวีอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยไม่มันเท่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคุณเรืองวิทย์เอาไปเอ่องบที่ไปโอลิมปิกเนี่ยไปลงไว้ที่อะไรบ้างคะ
ตราสารหนี้อย่างเดียวฮะ
ตราสารหนี้เนาะ
ครับ
อืมอืมอืม
ครับไม่มีอย่างอื่น
ผมว่าไอ้ไอ้ไอ้ระยะกลางเนี่ยคนอาจจะอาจจะตัดสินใจยากเหมือนกันนะ
อืม
ใช่
ว่าแบบเออเราควรจะวางคือเราก็คงจะไม่อยากให้ต้นหายถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วเราก็ไม่อยากได้ผลตอบแทนที่มันน้อย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันอยู่กลางๆนี่มันมันบางทีมันวางน้ำหนักยากเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
คืออันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างฟังว่าไอ้คำว่า
อืม
กลางของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ ผมยกตัวอย่างของผมเนี่ยกลางของผมเนี่ยคือห้าปี
อืมอืม
นะครับ ห้าปีของผมเป้าหมายคืออะไร
หมายถึงขีดเส้นว่าเกินห้าปีไปนี่ยาว
อ่าใช่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ครับ ทีนี้ห้าปีของผมเนี่ยอ่ามันคือทุนการศึกษาของลูก
อ่าฮะ
นะครับในระดับปริญญาตรี
อืมอืมอืม
นะนะฮะ ทีนี้อ่า ฟังดูมันก็บอกเฮ้ยจะเสี่ยงไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
ผมคิดว่าสัดส่วนเนี่ยของผมเนี่ยนะครับมันควรจะต้องเป็นอยู่ในหุ้นสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมโอ้เยอะนะ
อ่าแล้ววิธีที่ผมอ่า หุ้นไอไอไอเป้าหมายอันเนี้ยของผมเนี่ยมันต้องเป็นหุ้นณวันนี้นะมันต้องเป็นหุ้นเนี่ยสักประมาณ
อืมฮึ
เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะทีนี้วิธีที่ผมทำคือผมผมก็ไม่อยากลงทุนในหุ้นแบบอย่างเดียวแล้วได้ได้ได้แค่ช็อตเดียวใช่ไหม
อ่าฮะ
ผมก็ซื้อ แอล ที เอฟ
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยคือตัวผมเองผมก็ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีไปด้วย
อืมอืม
แล้วผมก็หวังว่าอ่าอีกห้าปีข้างหน้านะฮะหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำนะสามเอ่อสามปีกับปฏิทินจริงๆแล้วนะฮะ
อืมฮึอืมฮึ
ก็ก็จะ
ก็เอาออกมาได้ละ
ออกมาได้นะพอพอพอไปถึงตรงจุดตรงจุดนั้นปุ๊บผมก็อาจจะถอน
อ่าแล้วก็มีผลกำไร
แอล ที เอฟ ออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ไปใส่ไว้เป็นตราสารหนี้
อืมฮึ อืม
อ่าเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงที่ว่าเหลืออีกสองปี
อ๋อในกรณีที่ถ้าคิดไอ้สามปีสองเดือนเนี่ยนะ
อ่า ใช่
อ่าเพราะว่าเอ่อ แอล ที เอฟ นี่ก็คือห้าปีปฏิทิน แต่ถ้าลงปลายปีก็ไปขายต้นปีที่ห้าได้
ใช่ครับ
อืม
อ่ามันก็ตกประมาณสามปีสองเดือน
ใช่ครับ ครับ
ตรงนั้นถ้าสมมุติว่าเม็ดเงินที่เราลงไปช่วงสามปีกว่าๆก็ถอนออกมาใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
ก็คือขายขายหน่วยลงทุนอ่ะแล้วก็เอาหน่วย
อืม
ใช่ครับ
ลงทุนเนี่ยมา fix แทน ใช่ไหมฮะอ๋อเออตรง
ใช่ คือลดลดสัดส่วนมันลงอ่ะคือคือพอถึงพอถึงเหลืออีกสองปีจะจะครบกำหนดที่จะต้องส่งลูกไปเรียน
อือฮึ อืมความเสี่ยงก็ต้องลดลงละ
เอ่อ มันจะกลายเป็นเป้าหมายระยะสั้นแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
ใช่ไหมฮะมันก็จะกลายเป็นเป้าหมายระยะสั้นเพราะพอเป็นเป้าหมายระยะสั้นปุ๊บมันก็ต้องมีสัดส่วนหุ้นเนี่ยเหลือน้อยมากเลย
อืมอืมเออ
ครับ
ให้คุณ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดนะอ่า
อ่า ค่ะอย่างเงินภาษีที่ได้รับคืนเนี่ยเรามาซื้อในกองทุนต่อไหมคะ
เอ่อ ก็คือจริงๆแล้วมันเรามีเราทำให้เรามีเม็ดเงินเหลืออยู่ถูกไหมครับที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ซึ่งในกรณีของผมก็โอเคก็ไปจับจ่ายใช้สอยแหละ
ค่ะ
อ่า
นะครับ ก็ไอ เพราะว่าเราไม่ต้องไปส่งภาษีให้กับรัฐ
คือเราไม่ต้องไปเสียภาษีอ่ะอ่า
ในจำนวนนั้น
อืม
ไอ้ส่วนที่ลดลงมาเนี่ยมันแล้วแต่ใช่ไหมครับอย่างของผมผมก็ใช้จ่ายอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่บางท่านก็สามารถที่ลงทุนเพิ่มขึ้นก็ได้
ดิฉันเอาไปซื้อเพิ่มแล้วก็จะจดไว้ว่าอันนี้ได้มาจากภาษี
นี่อ๋อได้เบอร์อีกนี่
ซื้อเพิ่มคือยังไงเหรอผมยังงง
ก็คือซื้อปีต่อไปไง
ก็คุณคุณได้เอ่อเอาไปหักลดหย่อนไปแล้วถูกปะ
ใช่ก็คือเงินที่ได้คืนภาษีมา
ของปีนี้
อ๋อได้คืนภาษี
ก็ไปซื้อ
พอได้
อ๋
อ่า
คืนอ่า
อกรณีที่จ่ายไปแล้วเนาะ
ใช่
อืมอืม
เอาไปซื้อต่อปีหน้า
อื
อืมเพราะ
เพราะว่าดิฉันกลัวว่า
ม
มันยังเหลืออยู่เหรอมันซื้อต่อปีหน้า
ไม่ดิไม่ดิฉันซื้อเลยไงดิฉันกลัวมันไม่เหลือไงคุณรัชพลปีที่แล้วก็จำได้แบ่งแบ่งออกไปสักไม่เท่าไหร่ไปซื้อไปช้อปปิ้งอยู่หน่อยแล้วก็กลัวมันมันจะหมดไปเลยก็เดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรก็เลยอ้าวงั้นก็ซื้อต่อไปเลย
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่า
ปันผลก็เหมือนกันกลัวว่ามันจะหายต่อมสลายไปก็เลยแบบ คือได้ปันผลกองทุนก็เอามาซื้อต่อ
ปันผลเนี่ยตัวเบี้ยหัวแตกเลย
ใช่แล้วโอ้โหคุณบางทีมันหายไปไหนก็ไม่รู้
มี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 ข้อแนะนำอีกอันหนึ่งที่อยากจะเรียนให้แนะนำนะฮะก็คือว่าเวลาเราเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยอยากจะแนะนำให้เปิดหลายๆบัญชี
ฮะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วแล้วแยกบัญชีเนี่ยให้ไว้ตาม
อ่าใช่
ตามเป้าหมายหรือตาม
อ่า
การใช้งานของเรานะครับ
อืมอืมอืม
อ่าอย่างเช่นว่าเนี่ยอย่างคุณสลินาเนี่ยใช่ไหมฮะ
ปันผล อืม
เงินได้มาจากเงินปันผลก็เอามารวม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 ไว้ในบัญชีหนึ่ง
อืม
นะครับ บัญชีเงินเดือนก็อีกบัญชีหนึ่งนะฮะ
ซึ่งซึ่งมันมีประโยชน์มากเลยค่ะคุณเรืองวิทย์เพราะว่า
อืม
ครับ
ดิฉันอย่างยกตัวอย่างมีมีคือตอนนี้มีกองทุน อยู่สองกองเนี่ยที่เขาจ่ายปันผลใช่ไหมคะกองหนึ่งเนี่ยดิฉันเปิดบัญชีไว้แล้วไม่มี
ครับ
เอ ที เอ็ม ไงเป็นกองสำหรับรับปันผลอย่างเดียวไม่เคยไปแตะไป
อ๋อมันก็
อืม
มันก็ตุนอยู่ในนั้น
ต้องเลย แต่อีกกองเนี่ยไปผูกติดอยู่กับบัญชีเงินเดือนปันผลมาเท่า
อืม
อืม
ไหร่ไม่เคยรู้เลยแล้วก็ใช้ไปหมดไม่เคยได้
อื ม
น่า
ไม่เคยได้สังเกตสังกา
อื
อืมเพราะว่า
ม
ครับ
เพราะว่ากองที่เป็นเฉพาะรับปันผลแล้วไม่มี เอ ที เอ็ม อันนั้นจะทราบเลยว่ามาจากกองไหนอะไรยังไงแล้วเวลาเราไปซื้อต่อมันจะง่ายค่ะ
อ๋อ
ครับ
ฟังดูก็คงเป็นเศรษฐีนิ่งเหมือนกันนะโอ้โห
นี
มีเย่อะบัญชีเหลือเกินอ่าฮะ
แต่ถามจำนวนเงินนะ
อ่า อ่าฮะอ่าเนี่ยความจริงก็เห็นพอเห็นกรอบแล้วล่ะคือผมผมกับคุณเรืองวิทย์จะคล้ายๆเรื่องไอ้ไอ้ระยะเวลานี่แหละ
เออ
ค่ะ
ห้าปีห้าปีขึ้นเนี่ยเรามองว่ามันมันยาวแล้ว
อืม
ถ้าห้าปีลงมานี่ก็เอาละกลางๆฮะอืมส่วนเอ่อเรื่องแนวคิดเรื่องระยะกลางนี่ก็บางบางส่วนก็จะคล้ายๆกันก็คือผมก็มองคล้ายๆกันใน
ค่ะ
แอล พีเอฟ
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะแต่เวลา อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรเนี่ยเรามองยาวไปเลยเพราะเนี่ยมันห้าสิบห้านู่นหกสิบนู่นนะฮะ
อืม
ครับ
เพราะงั้นก็เราก็เหมือนสะสมทุนไปเรื่อยๆ
อืม
สำหรับวัยเกษียณไว้
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
อืมส่วนไอ้เรื่องฮะ
คือคือคือในกรณีอย่างยกตัวอย่างในในกรณีของของเกษียณเนี่ยซึ่งสิบปีขึ้นไปอะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
ก็สังเกตเห็นเหมือนกันว่าเวลาคนคนบางบางบางคนก็ใช้เนี่ยไอ้ที่เรียกว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็นตัว
ค่ะ
อ่าตอบโจทย์อันนั้นใช่ไหมครับแต่ว่า
อืมอืม
ถ้าถ้าที่สังเกตเห็นนี่คือว่าก็แปลกที่ว่ายังไม่ค่อยนิยมลงทุนในหุ้น นะครับไอ
อืมอืม
เอ็ม เอฟที่นโยบายลงทุนในหุ้นน่าเสียดายนะฮะอันนี้เพราะว่ามีเวลาตั้งสิบปีนะครับ แล้วเอาไปใส่อยู่ในแค่ตราสารหนี้คือคิดคือคือหลายๆคนจะคิดบอกว่าอ้าวก็รัฐก็ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีไปแล้วได้ลดหย่อนภาษีไปแล้วเพราะนั้น ก็เอาให้เอาชัวร์ๆเอาให้ได้ชัวร์ๆนะครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่าผมคิดว่ามันอันนั้นคิดอาจจะน้อยไปนิดนึงเพราะว่า ค่าใช้จ่ายในอนาคตของเรามันจะเยอะ
ฮะ
นะครับเพราะนั้นมันต้องให้เงินของเรามันงอกขึ้นไปในอัตราที่ที่สูงพอสมควร
อืมอืม
นะครับ
คุณเรืองวิทย์คะในกรณี อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยสมมติว่าเรามีซื้อไว้อยู่จากสถาบันการเงินหนึ่งแล้วผลตอบแทนไม่ดีเนี่ยเราสามารถจะย้ายไปในส่วนของสถาบันการเงินอื่นได้ไหมคะ
ได้ฮะหมายถึงบลจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไปบลจ
ได้ค่ะได้ย้ายข้ามบลจก็ได้ครับ
อ่าเขาไม่ถือว่าเราขายใช่ไหมคะ
ครับ
คือย้ายเฉยๆอ่ะ
เขาเขาเขาถือว่าเราขายแต่ว่ามัน net net กับคือคือคือเขาไม่ให้เราขายออกจากที่หนึ่งแล้วหายไปเลย
อ่า
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะทำอย่างนี้เนี่ยจะต้องไปติดต่อไอ้บลจใหม่ไว้ก่อนนะว่าโอ
ค่ะ
อืม
เคนะผมจะโอนเงินไปใส่เขานะคือต้องต้องประสานงานกันนิดนึงเพราะว่า
อืม ก็คือสวิชกองไปอ่ะว่า
อืม
อ่าข้ามข้ามตัวบริษัทจัดการไปเลยก็ได้
ง่ายอืม อืม
นะครับ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ไอ้เวลาเราทำเองมันอาจจะยุ่งยากสักนิดนึงนะฮะ
ก็
อืม
อืมอืม
ครับ ครับ ก็ก็ทำได้ฮะไม่มีปัญหาแต่แล้วก็เนี่ยประเด็นประเด็นเรื่องของระยะยาวเนี่ยก็อยากจะ
อืม
เน้นเหมือนกันนะสำหรับท่านข้าราชการที่มีเงินอยู่ในกบขเนี่ยนะครับ
อืมฮึอืมฮึ
ก็กบขเองก็มีแผนการอยู่แล้วใช่ไหมครับให้เลือกลงทุนได้เนี่ยนะครับ
อืม
อยากจะแนะนำว่าไอ้ สำหรับท่านที่มีอายุงานเกินสิบปีเนี่ยเอาไปใส่ไอ้ที่เป็นพอร์ตที่ลงทุนในหุ้นเยอะๆเถอะ
อืม
อืม
นะครับแต่คือคือท่านอาจจะมองชื่อแผนนั้นแล้วอาจจะกลัวที่เรียกว่าแบบเสี่ยงมากหน่อยเนี่ยแต่ความเสี่ยงอันนั้นอย่างที่เรียน
อืม